สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ THEWPAN 2012 GAMING กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่ง คลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ของวัน นี้ นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลย โอเค วันนี้ เรามีหัวข้อ ทุกคนนี้เห็นนี่ไหม มันคือนิวเคลียร์ของจีน ซึ่งวันนี้ เราจะมาลองสิ่งนี้กัน แต่ มีเรื่องหนึ่ง คือ เราไม่มีเรือจะให้มาลองดีๆเลย เราทุกเครื่องบินดีไหมอ่ะ เนี่ยลำเนี้ยมันมีให้ ผมติดตั้งไว้แล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่า หรือจะเป็นเรือที่3ก็ไม่น่า เรือนี้ดี งั้นอันนี้ดีกว่า เรือใหม่ไม่เคยออกมาใช้เลย หานิวเคลียร์ก่อน นิวเคลียร์หมดแล้วไปหยิบออกมาแบบ ออกมาอเมริกใครมันออกมา โอเค อีกลูก มันใช้2ลูกใช่ไหม ลำนี้ใช้2ลูก โอเค ลูกแรกไปก่อน อีกลูกหนึ่งผมว่าเป็น นิวเคลียร์เลยดีกว่า ว่าแต่ผมเอานิวเคลียร์ไปแปะไว้ไหนเนี่ย เคิร์ก โอเค มา ผมไม่เคยลองนิวเคลียร์นี้ด้วยสิ อันนี้พลังคือ บวก 20% เหรอ อันนี้ไม่บวก อันนี้คือเรือรบโบราณอะ ทำไมปีที่มันไม่โบราณนะ 2030 แต่มันได้บวก 20% กับบวกเงิน 20 กับบวกทอง 20 อะ อะไรกันไม่ค่อยเข้าใจ เรือรบโบราณ เรือลาดตระเวน เรือของ รัสเซียเหรอ หรือเยอรมัน โปรเจกต์ โหประเทศอะไรอะ รัสเซีย มา ครั้งแรกของปืน แต่เรือมันไม่ค่อยดีเลยที่ผมเอามา ผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันได้บวกของอ่ะ ฉะนั้นผมว่าผมจะเกาะคนอื่นไปด้วยดีกว่า แต่เรือดูอย่างเท่อะ เขาบอกว่าปี 2030 ว่าเป็นเรือมโน แต่อย่างเท่ เฮ้ย เฮลิคอปเตอร์สองลำเลยเหรอ ว้าว <laughs> เรือบรรทุกเครื่องบิน moment แล่นเร็วมาก มันผมใช้ความเร็วหนึ่งแล้วกัน ความเร็วหนึ่งคือเท่ากับคนอื่น ผมจะเกาะ คนไหนดี คนนั้นแล้วกัน นั่นก็เร็วไป อันนี้คือช้าเกิน โอ้โห สองลำ โอเคเจอแล้วเจอแล้ว แต่ข้อดีคือมันเล่นแล่นเร็วใช่ไหม เดี๋ยวนั่นเครื่องบินปะ ไม่ใช่เซิร์ฟนี้มีเครื่องบิน ลูกแรกไปแล้ว อยากรู้ว่าเป็นยังไง มันชนหินเหรอ โอ้โห โหลดก็ไม่ได้ช้ามากนะ แต่ว่า ใช้เวลาในการไปค่อนข้างนาน เอาเลย โอ้มันลงน้ำอะ ตัวไป ยังไม่ได้ลงนะ โอ้โห damage 20,000 บ้าไปละ ฮะ ตรงนั้นป่ะตรงนั้น ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งนู้น เดี๋ยวแต่ผมมีอันที่ใกล้กว่า ผมต้องไปของอันนี้ก่อน ไงเจ๊ะ <laughs> ไม่รอดแน่ โดนระเบิดนิวเคลียร์ไป เฮ้ยมีคนใช้ระเบิดนิวเคลียร์เหมือนกัน นี่ก็เละเลย น่าจะเละ เพี้ยว เรียบร้อย เขาอยากเห็นตอนระเบิดนิวเคลียร์มันมา มันมีคนเล็งผมจากฝั่งนู้นเลยอะ อุ้ย เขาอยากเห็นตอนระเบิดนิวเคลียร์มันไปอะ ผมรู้แต่ว่าตอนนี้คือยิงไปแล้วศัตรูคือ one shot one kill ชักกระเดวเลยอะ อ๋อเออใช่ลืมไปมันดูยังดูไม่ได้ ปังปัง เพราะผมใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงมันดีกว่า หาเรือตัวเองไม่เจอ เรือทำไมเรือมันไปไวจังเนี่ย ปล่อยอันนี้ไปเลย ส่วนอันนี้ โอเค ทำไมเรือจะพังแล้วอ่ะ อ๋อลืมไปเรือมันเรือดำน้ำเหรอ โอเคเพราะว่าผมไปหาเพื่อนกันดีกว่า ผมต้อง เลี้ยวไปเกาะเพื่อน ไม่งั้นผมไม่น่าจะรอดออกไปจากที่นี่ อุ้ยเขาจ่อหลังผมเลยอะ เดี๋ยวนะผมต้อง รีบเข้าหาเพื่อนละ เพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้ ระเบิดนิวเคลียร์หรอกใช่ไหมอุ้ยผมชน ผมรอดผมรอด โอเคจะไม่รอดแล้ว จะไม่รอดเพราะไอ้ตอนไปโดนเนี่ย ผมตายเพราะว่าผมชนของตะ โอ้จะชนะแล้ว สู้ๆ โอเค อีกเยอะเลยก็จะชนะ อีกเยอะเลยก็จะเวล15อย่างน้อยเราก็ขึ้นเวล14แล้ว ความเร็วเท่าไหร่อ่ะ27เหรอ เดี๋ยวผมว่า ผมอยากหาเรือที่ความเร็วเท่าใกล้ๆกันนะมีปะ โอ้โห10 24แปลว่าลำนั้นมันเร็วเป็นพิเศษอะไอ้ลำเนี้ย ลำที่ใช้อยู่อะแล้ว Independent น่ะ29แถมมีตอร์ปิโดด้วย เฮ้ยอันนี้สนใจกว่า Independent เนี่ย เปลี่ยนมาใช้อันนี้ดีกว่า แล้วเปลี่ยนปืนก่อน เอาอันที่แบบแรงๆอันนี้850 750 พันกว่า งั้นเป็นอันนี้แล้วกัน Independent เนาะ ส่วนอันที่ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวนะผมอยากรู้มันมี เรือที่ ปล่อย ได้สองลำไหม นอกจากลำอันนั้น ลำเนี้ยไม่มี ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้พิเศษตรงนี้สองลำ ต้องหาเรือที่แบบดูแปลกๆอะดูแหวกแนวอะ เฮ้ยลำนี้ทำไม ดูน่าสนใจจัง เรือประเทศอะไร เยอรมันเหรอ เรือเยอรมันลำนี้น่าสนใจ ไม่ใช่แฮะ เรือไหนอะเมื่อกี้ผมไปเจอเรือลำไหนอะ ลำนี้ปะ ลำนี้ทำไมดูเก่าจังเนี่ย โอเคเก่าจริง โอ้โห เป็นเรือยุคแบบ เฮ้ยแต่5,000เลยอะทำไมแพง เดี๋ยวนะ ลำเนี้ยของจีนไม่น่าใช่ไหม ไม่มี ไม่ใช่ เพราะอันนี้2007ลำไหนเนี่ย อันนี้เหมือนจะเป็นแค่โปรเจกต์ถ้าจะไม่ผิด ทำไม่ได้จริง อันนี้อย่างเร็วเลย อันนี้มีปะ ลำเดียว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมดาดฟ้ากว้างๆก็มีแค่ลำเดียวแต่ดาดฟ้าอย่างกว้างเลย เฮ้ยสองลำสองลำ ใช่ไหมใช่ ขอดูราคาหน่อย แพงอะ นี่มันขึ้น tier 3แล้ว เพราะไม่มี เพราะผมเคยเห็นคนใช้ที่แบบมันได้สองลำแบบ ดาดฟ้ากว้างมากอะ เกินสองลำอีกอะคือเอาเครื่องบินขึ้นได้อะหรือมันคือลำนี้ หรือมันคือลำของอิตาลีลำนี้เอง คือลำนี้ปะ ก็ไม่น่าใช่มันกว้างกว่านั้นอะ ลองไปหาในตลาดนี้ก่อนเผื่อมี น่าจะเป็นเรือ นั่นไงนั่นไงลำนี้แหละ <laughs> โอ้โห ราคาเท่าไหร่อะเฮ้ยไม่แพงมาก ไม่แพงไม่แพง โอเคเดี๋ยวผม ต้องไปหาฟาร์มเอเหรียญ อาร์ทอยแล้ว ใช้39ใช้ไม่เยอะมาก SS Ocean อุ้ยสวยอ่ะ ดูดิ แล้วแบบมีเครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยอ่ะ เออเจ๋งเจ๋ง เออเนี่ย ฮะ ฮะฮะ โอ้ โอเค มา อีกรอบนี้ใช้ เรืออะไร อันนี้มันเลือดก็ไม่ได้เยอะมากนะผมว่า ใช้ อันนี้เรือคู่ใจผมเลยสมัยก่อน แต่ความเร็ว มันช้า เอานี้ไปเลยแล้วกันนี่อย่างเร็ว มา วันนี้เล่นได้เกิน1เกมเพราะเขาไม่ยืดเกมเพราะผมตายก่อนไม่ใช่ดิใช่ผมตายก่อน เฮ้ยเรานี้เจอห้องเร็วแล้ว อย่างเร็วดูดิ ลำนี้ไม่จริงนะครับลำนี้ไม่จริง แล้วเชื่อไหมครับเรืออิตาลีเมื่อกี้ก็มีจริงนะครับผมถามคนตัดต่อมาแล้ว แล้วผมเร็วไปอีกแล้วผมเร็วไปอีกแล้ว เร็วไปเร็วไปผมว่ามีตายถ้าเกิดเร็วผมเร็วไป ผมไปเอาความเร็วมา ดาดฟ้าด้านหลังก็กว้างนะทำไมมันอันนี้ไม่ได้สองลำไม่ได้อ๋อลืมไปมันไม่ใช่เรือมโน เดี๋ยวนะ แวร์ มันเห็นในเรดาร์แต่ มันไม่เห็นของจริงอะ มันอยู่ไกลเกินอะ พ่อผมฮิวตัวเองได้ไหมโอ้ <gasps> ouch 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 รีเลือดก่อน โอเครอบนี้เรามีเรือบรรทุกเครื่องบินมาให้แบกดริฟเรือดริฟไปก่อน หมุนไปเรื่อยๆก่อน ไอ้ตึกพวกนี้มันขวางทาง มันต้องระเบิดทิ้งอะ มันเสี่ยงทำให้เราพังได้แบบเมื่อกี้ แล้วที่แล้วคือเราระเบิดเพราะชนก้อนหิน อย่าตัดนะ ผม <laughs> บอกอย่าตัดแล้วตัดเอง เรียบร้อยฮะ เฮ้ย เอ้า อุ้ย ถอยหลังไวไหม เด็บ โอเคเฮ้ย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 เพื่อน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  โอ้ย ขอโทษ ขอโทษทีเพื่อนมองไม่เห็นมองไม่ทันขอโทษ หลบตรงนี้แล้วก็ ยิง ฟาดอุ้ยผมชนเรือศัตรูทีเดียวผมเกือบตาย คือถ้าเกิดชนเรือเพื่อนไม่เป็นไรแต่ถ้าชนเรือศัตรูคือ มีสิทธิ์เกือบตายใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิด แต่มันล็อกนานอะ ผมชนเรือเพื่อนอีกแล้วโอ้โห โอ้โห ผมโดนเครื่องบิน ตอด โอ้โหปืนอย่างเยอะ เออผมโดนอะไรตายอ่ะ โอเค โอเคได้ละ เพราะเมื่อกี้ผมใช้นิวเคลียร์ทีเดียวตายแต่สองลำเลยเหรอ เอาจริงดิ ผมได้เงิน1 ล้านแล้ว กับทองอีก100โอเค ดี not bad เลยอะแบบเยี่ยม not bad มาเค ผมก็อัพแค่อันนี้นะผมยังไม่ได้อัพความเร็วเลยทำไมมันเร็วจัง ผมอัพความเร็วแล้วกัน โอ้ผมต้องอัพความคล่องแคล่วดิ โอเคเรียบร้อย ก่อนที่จะไปก็ มาดูเฮลิคอปเตอร์กันก่อนนะ โอ้ยเติมมันเนี่ย สุดที่เหลือ ลำนี้ โอ้เย่ ขอลองอันนี้แล้วก็ไปละแต่ขอลองอันนี้กันก่อนนะ ก่อนคลิปจะได้ไม่สั้นเกิน18 นาทีละ อย่างเท่ อย่างน่าลองเลยอะ โอ้โห มาลองกัน ซุยกากุ คืนชีพได้นะเนี่ย มันหายไปตั้งแต่สงครามโลกแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ไหนมาลองจรวดกันก่อนสิ มันคืออะไร damage แรงไหมก็ ไม่แรงอะ เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมบินมาจากตรงนั้นอะ ทำไมไม่เกิดตรง ฮะ นิวเคลียร์ นิวเคลียร์เหรอ คือมีของนิวเคลียร์มาบึ้มเหรอเนี่ย เอาจริงดิ มองไม่ทันอะ จริงๆคุณขึ้นแบบแนวดิ่งก็ได้ไม่ใช่เหรอ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหนมันไอ้นี่ได้โอ้โหแต่นิวเคลียร์เมื่อกี้คือแรงจริง เอาลำนี้ โอ้ยอย่ามาโตพังไปแล้ว ทำไมมันแรงจังเนี่ย มีหน้าล่ะทำไมมันแพง ทั้งแรงทั้งแพงอะ ทำไมมันแรงจัง มันต้องลอง มันสปอนได้กี่ลำอะ อันนี้ F22 เอาไว้ต่อยกับชาวบ้าน อันนี้คือ ปล่อย ไม่โดน แล้วนะ นิวเคลียร์มีกี่ลูกอะ เรื่อยๆเหรอ มีได้เรื่อยๆแปลว่ามันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดถ้าจะไม่ผิด ฉันเราสามารถหาได้เรื่อยๆมันระเบิดเยอะอ๋อเนี่ยมีหนึ่งลูก แต่ทิ้งได้2 ครั้ง โอเค น่าจะไม่มีอะไรละซิกากุ เฮ้ยแต่ผมอยากรู้จริงๆว่ามันถ้า ว่ามันนี้ทำอะไรได้ เขาดูแบบไกลๆดิ อ๋อ โอเค คล้ายๆมอตา เอาลำที่พังเราไปละ โอเค พังละ เจอกันครั้งหน้าครับ ไม่แน่อาจจะลงวันนี้อีก ก็ได้ ใครจะไปรู้ สวัสดีครับ